สวัสดีครับวันอยู่กับผมคนเดิม รายการคนเดิมครับ เอาไว้ครับผมว่าแหลกหน่อย แต่ว่ามันใช้ไรกว่าเดิมครับ ใช้ไรตรงไหนล่ะเดี๋ยวคุณได้รู้ คุณเห็นน้ำนี่ไหม ใสไหมครับ ใสไหมใส แล้วคุณเห็นเงาผมไหม นี่ เป็นเงาผม นี่เงาผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์อะไรวะ ลิงก์ resource pack ไว้นะครับ แต่ว่าต้องโหลดในแฟนเพจเว็บ เฟซบุ๊กด้วยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจ ขออภัยครับ ผมขอตัดคลิปหน่อยครับ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมรับสายแม่ก่อน นี่แสงเงาสวยเกิน แต่ว่ามันจะแหลก เปิดกราฟิกเต็มเลย เดี๋ยวอาบ นี่ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู เอาของเก็บก่อน ไม่ชอบ ดูน้ำก็สวย แต่ว่ามันจะลางๆหน่อย เครื่องไม่ดีเว้ย เครื่องไม่ดี แหลกมากตอนลงน้ำนี่ โอ้โห ลื่นเลยครับพี่น้อง ลองเอาบล็อก นี่ แล้วก็บล็อก นี่มาวางในน้ำหน่อย เป็น โอ้โห ก็สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม ใช้ได้เลย resource pack อันนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ อย่าพูดนาน อย่าพูดนาน มาเดี๋ยวผม ขึ้นน้ำทีนี้ผมนี่แหลกเลย เดี๋ยวผมจะขุดเหมืองหน่อย ขุดเหมืองไม่ได้เล่นแบบ survival นะ เดี๋ยว survival ผมจะมาเล่นอยู่ ขอขุดเหมืองลงไปครับ นั่นไง ดูปลั๊กไฟ นี่ สว่างไหม ดูไฟเช็ค โอ้โห ก็สว่าง นะครับ ดูอันนี้ นี่ก็สว่าง อันนี้ล่ะ อันนี้น่า ก็สว่างหมดแหละ แต่ที่มันสว่างสว่างนี่โคตรดี ผมนี่ชอบติดใจเลย ผมนี่จิตใจเลย โหใสมากน้ำ ใครอยากได้มันจะเป็นลิงก์นะครับ ลิงก์มันจะอยู่ในแฟนเพจให้ดาวน์โหลดแบบ iOS แล้วก็ Android มา เดี๋ยวผมสอนลงเลย ออกนี่แทบค้าง อย่างแรกคุณต้องมีแอป ES File Explorer แอปนี้เลย ES File Explorer แล้วต่อไปก็เข้าไปที่ ES File แล้วก็ไปเข้าไฟล์ที่ผมดาวน์โหลด นี่ไฟล์นี้ดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดไฟล์นี้มา หลังจากนั้นให้คุณ แตกไฟล์ไป จากปัจจุบัน เขียนทับ แตกไฟล์แล้วคุณจะได้นี้ แล้วคุณเข้าไป แล้วคุณก็เลือก อันนี้สำหรับเครื่องคนกาก สำหรับ แล้วก็อันนี้สำหรับเครื่องคนปานกลาง สำหรับนี้เครื่องคนพอดีอยู่ดีๆผมเลือกอันนี้ คุณก็เลือกคัดลอก แล้วคุณก็ไหลไปไหลไป แล้วคุณเข้าไปที่เกม มอแจง รีซอร์แพ็ก วางนะครับ กดวาง แต่ผมขอไม่วาง เพราะผมใส่แล้ว แล้วกดเข้าไปที่ Minecraft ตาเต ตาเต คันจัง นานๆครับที่ setting กับที่โกดอะไรไม่รู้ และตอนแรกมันจะไม่อยู่ตรงนี้ ตอนแรกมันจะอยู่ข้างล่าง ให้กดไป แล้วกดบวก มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็ไปที่ setting เหมือนเดิม แล้วเข้าไปที่ นี่ V อะไรเนี่ย อันนี้ปิด อยากให้มันชัดๆ ปิดไปให้หมดอันนี้ และอันนี้เปิดให้สุด และอันนี้ก็ต้องเปิด อันนี้ก็เปิด เปิดด้วย อันนี้เปิด นี่มันแหลกใช้ไรจังเลย เปิดทั้งสองครับ เปิดให้หมด และปิดอันนี้ครับ และอันนี้ให้เป็น82ยังไงได้ เอาขึ้นเป็น100เลยก็ได้ครับ ถ้าโทรศัพท์ผม อันนี้ให้ปิดไปเลยมันไม่สำคัญ อันนี้เปิดนะครับ อันนี้เปิด และผมจะลองเข้า นี่ ตาเต เร็วเราจะเอา seed ด้วย Player Player เพเพเพจะโหลดนานเพราะมันโหลด map อย่างเยอะ map มันเยอะจริง อุ้ย สวยไหมครับ
เรืออยู่ไสสถาเรืออยู่ไส
เห็นไหมครับ เห็นนี่ไหม นี่ พ่อเดี๋ยวมาอาบน้ำที่หลังนะ เดี๋ยวมาอาบน้ำแล้ว แบบนึงครับ นี่ อันนี้ก็ขยับนะ นี่เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมขยับ แต่ว่ามันจะแหลก แหลกจนบินไม่ได้เลย โอ้โห เจริญพรญาติโยม น้ำใสไหม น้ำใสไหมบอกตรง ใสอยู่ สีสัน โอ้สีสันสวยงาม สีสันสวยงาม สวยงามใช้ไรครับ ว้าวแหลก อะไรเนี่ย ลง resource pack แค่นี้ก็แหลก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ตัวเราดู แสงเงามากขึ้น นี่ตัวเราดูใช้ไรมากขึ้น จะไปเล่นในเซิร์ฟดีไหมเนี่ย ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye เจอกัน ชาติหน้าตอน bye bye skin เท่ไหม